นี่คือสาเหตุการเกิดไขมันพอกตับที่ง่ายที่สุด และพวกเราส่วนใหญ่ก็มักมองข้าม หลักๆ ไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งไขมันพอกตับเนี่ยเกิดจากการที่เรามีไขมันในร่างกายที่มากจนเกินไป แล้วมันไปเกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆ หรือที่เราเรียกกันว่า visceral fat แล้วหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของไขมันเหล่านี้คือการไปเกาะที่ตับ ลองนึกภาพง่ายๆ เวลาที่เราทานอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือทานของหวานเข้าไป ร่างกายจะย่อยคาร์โบไฮเดรตหรือของหวานเหล่านี้ให้กลายเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือที่เรียกกันว่ากลูโคสเอาไปใช้เป็นพลังงาน พอเราเริ่มมีระดับน้ำตาลหรือกลูโคสในเลือดที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ระดับอินซูลินของเราก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่พอมันเริ่มมากจนเกินไปแล้วเนี่ยร่างกายเริ่มเอาไปใช้เป็นพลังงานไม่หมด มันก็เลยเปลี่ยนสภาพไปเป็นไขมันไปเกาะตามอวัยวะแทน แต่แตกต่างจากการที่เราทานน้ำตาลอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกกันว่าฟรุกโตส น้ำตาลกลุ่มฟรุกโตสเนี่ยจะเป็นน้ำตาลกลุ่มเดียวกับกลูโคสเลย คือเป็นโมเลกุลเดียว ถ้ามันมากจนเกินไป เขาจะไปรอที่ตับเราเลย น้ำตาลฟรุกโตสส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มักจะมาจากผลไม้ หรือที่เราเรียกกันว่า fruit sugar ส่วนใหญ่แล้วมันก็เกิดจากการดึงไฟเบอร์ออกมาจากผลไม้ แล้วกลายมาเป็นน้ำผลไม้นั่นเอง แล้ว fruit sugar หรือฟรุกโตสนี่แหละคือสิ่งที่สามารถทำให้เรามีภาวะไขมันพอกตับได้โดยที่เราไม่ต้องทานแอลกอฮอล์หรือไม่ต้องเมาเลย ใครดื่มน้ำผลไม้บ่อยๆ ลองเช็คสุขภาพตับกันดูได้นะคะ แล้ว trick เล็กๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากกินผลไม้จริงๆ แล้วแนะนำกินผลไม้เป็นลูกดีกว่าเป็นน้ำนะ ลองดูค่ะ